ขอบคุณทุกท่านจากใจครับด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษครับเพื่อเป็นการตอบแทนทุกๆท่านที่ร่วมสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับเมื่อสั่งซื้อสินค้าชุมชนครับยอดสะสมครบ 5,000 บาทรับฟรีเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า 399 บาทจำนวน 1 ตัวครับยอดสะสมครบ 8,000 บาทรับฟรีเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า 439 บาทจำนวน 1 ตัวครับยอดสะสมครบ 10,000 บาทรับฟรีครับเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า 399 บาทและเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า 439 บาทอย่างละ 1 ตัวครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคม ปี 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดครับ
ไปเรื่องที่สอง
เรื่องที่2เรื่องนี้ก็นะคะหลายคนให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะคะเอาประเด็นของทางคุณ สุชาติก่อนไหมหรือว่าจะไปทางด้านของคุณธรรมนัสก่อน
คือเอาเรื่องนี้แหละที่เป็นไฮไลท์นะจริงๆก็คือเรื่องเพิ่งเกิดวันนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่บังเอิญเราเพิ่งวิเคราะห์กันเมื่อวันพุธใช่ไหม คุณไทยให้ดูกราฟิกอีกที เรื่องไอ้ดูปกวันก่อนมีไหม นายกมาตรา272วรรค2นี่นะ
เรื่องที่แบบว่า
อยู่ไหนแล้ว
เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา
คือวันนี้เนี่ยบังเอิญพรรคอะไรนะพรรคเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
เขาจัดประชุมอะไรนะคุณปูนา
ก็ เห็นบอกว่าก็มีการพูดคุยกันนะคะอาจจะมีการ ร่วม ประชุมกันแต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวนะคะ
เอาอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก็ได้นะผมเล่าให้ฟังคือการเมืองตอนนี้นี่
อ่ะ
เราก็เล่าไปแล้ว2 วันนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของเนี่ยครับนายกสำรองวันก่อนที่ลุงป้อม กับคุณ กับใครต่อใครเนี่ยพูดผิดคิวกันนะ
ค่ะ
แล้วจนกระทั่งนายกท่านรองประวิตรวงษ์สุวรรณมาพูดกับว่านายกสำรองเนี่ย มันก็ยิ่งเพิ่มอุณหภูมิการเมืองให้มันร้อนยิ่งขึ้น แล้วพรรคนี้นี่ต้องพูดกันตรงๆ2 ปนี่ป.ประยุทธ์จันทร์โอชากับป.ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะ ก็ด้านหนึ่งก็ถูกตอกลิ่มให้แตกแยกกัน
ค่ะ
ถูกมือที่3มือที่4ที่5ตอกลิ่ม ให้สองลุงทะเลาะกัน อันที่สองบังเอิญลุงเองก็เถอะ มันก็มีบทพูดบทสนทนาอะไรแปลกๆที่ทำให้คนเข้าใจว่าเอ๊ะ ลงตัวกันหรือเปล่า
อืม
คลิกกันดีไหมตอนนี้ อันนี้แหละนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ลุงป้อมหลุดวันก่อนโน้น บอกว่า นายกสำรอง ซึ่งเราวิเคราะห์กันไปแล้ว
อืม ค่ะ
ไอ้นายกสำรองนั้นแหละครับ มันไปบวกกับการที่ท่านประวิตรไปต่างประเทศ และมีข่าวลือว่า ไปมีซัมติงกับคุณทักษิณชินวัตรหรือเปล่า
อืม
คุณไทยกรพลสุวรรณไปวิเคราะห์บอกว่าบิ๊กดีล นะการ จับมือกันครั้งใหญ่งานใหญ่ บิ๊กดีลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคเศรษฐกิจพรรค
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐของลุงป้อม แล้วก็เขียนตรงๆเลยโท่งๆเลย ป้อมจะเป็นนายก 6-7 เดือนยุบสภาต้นปีหน้า นะครับโควต้าส่วนหนึ่งจะให้คนของเพื่อไทยมาใช้บริการด้วย อันนี้แหละครับคนก็วิเคราะห์ต่างๆนานาโอ้ ประยุทธ์กับลุงป้อมยังดีกันหรือเปล่าตอนนี้นะครับ โน่นนี่นั่นก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไป แล้วก็วิเคราะห์กันถึงขนาดที่นั่นแหละครับที่คุณไทยกรมาพูดแหละครับ จริงๆนายกสำรองนายกนอกบัญชีนายกตามมาตรา272วรรค2เนี่ยนะ เราได้วิเคราะห์ไป 2-3 ครั้งแล้วแล้วต้องมาพูดอีกทั้งที่ไม่อยากวิเคราะห์หรอกเมื่อวันพุธนี่
อืม
272 ก็คือนายกนอกบัญชีครับท่านผู้ชมง่ายๆนายกนอกบัญชี
อืม
นายกที่ไม่ได้ถูกเสนอชื่อตอนเลือกตั้ง แต่ยังสามารถถูกเสนอชื่อได้นะคุณปูนาถ้าเกิดท่านนายกประยุทธ์หล่นจากเก้าอี้นะ
อืม ค่ะ อืม
คนนอกบัญชีคนที่ไม่ถูกเสนอชื่อตอนเลือกตั้งนี่ ก็ถูกเสนอชื่อเป็นนายกได้แต่มีข้อแม้ว่าต้องใช้เสียงเท่านั้นเท่านี้ นะครับ วันนี้แหละคุณธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับเลยถูกสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้
ค่ะ
วันนี้ในที่ทำการพรรคนี่เขาประชุมใหญ่กันแล้วครับ เรามีกราฟิกอยู่สวยๆกว่านี้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนี่ไม่เอาละ
อืม
นะฮะ
เอาละค่ะ
ที่ทำการพรรคเศรษฐกิจไทยวันนี้นะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเอาคุณปุณาอ่านนิดหนึ่ง
ค่ะ
พูดเลยนายกสำรอง ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนายกรัฐมนตรีสำรอง
อืม ว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ตอบว่าไง
ซึ่งก็ตอบว่าเรื่องนี้ไม่ทราบเพราะยังไม่ได้มองไปถึงจุดนั้นค่ะเพราะมองไปแค่จุดเดียวก็คือในเรื่องของการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเราต้องเตรียมพรรคให้พร้อมส่วนเรื่องนายกสำรองไม่ทราบค่ะ คราวนี้ก็มีนะคะการถามที่ส่วนคำถามว่าส่วนกรณีที่มีผู้เสนอให้ทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้า และเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นนายกเนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสค่ะก็ตอบว่าอยู่ที่ตัวของพลเอกประวิตรหากถามว่าสามารถเป็นนายกได้หรือไม่ความจริงท่านก็เป็นได้ตลอดเวลาแต่ทุกอย่างอยู่ที่ตัวท่านนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการถามอีกนะคะว่าทางด้านของนายอดุลเขียวบริบูรณ์ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤกษา35 พฤษภา35มีการเสนอให้ทางด้านของพลเอกประวิตรเนี่ยมาเป็นนายกเพื่อแก้วิกฤตนะคะร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบว่านายอดุลเนี่ยคงมีความคิดที่อยากจะให้บ้านเมืองเกิดความสมานฉันท์แล้วก็เดินหน้าแก้ไขปัญหาในทุกๆเรื่องก็น่าจะเป็นทางออกที่ดี
พฤษภา นี่นะขีดเส้นใต้นะน่าจะเป็นหอกที่ดีนะ
ต่อมาค่ะก็ถามอีกนะคะว่ากรณีที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจและเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองในสภามองเรื่องบัญชีนายกอย่างไร นะคะร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบว่าในความคิดเห็นของตนคงใช้รัฐธรรมนูญมาตราเนี่ยแหละค่ะ272 วรรค 2สำหรับบุคคลที่จะเข้ามาแก้ไขในสถานการณ์นี้ได้ เมื่อถามย้ำว่านายกคนนอกคิดว่าใครมีความเหมาะสมร้อยเอกธรรมนัสก็กล่าวว่ายังไม่ทราบส่วนพลเอกประวิตรจะเข้ามากุมบังเหียนรัฐบาลได้หรือไม่นั้นร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเราไม่สามารถไประบุได้ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนที่มีการเสนอให้ใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 วรรค 2หมายความว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไม่ได้รับการสนับสนุนในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสตอบว่าเรายังไม่ทราบว่าฝ่ายค้านจะยื่นญัตติในเรื่องใดคิดว่าไวเกินไปที่จะพูดเรื่องนี้และยังไม่รู้ว่าฝ่ายค้านจะยื่นเมื่อไหร่ค่ะ ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าหากร้อยเอกธรรมนัสวิเคราะห์เสียงในสภาขณะนี้เป็นอย่างไรทางด้านของร้อยธรรมนัสก็ตอบบอกว่าตอนนี้ต้องพูดว่ามือที่มองไม่เห็นมันเยอะ สภายังไม่เปิดก็ยังไม่รู้และเดี๋ยวสภาเปิดก็จะรู้เพราะตอนนี้ทุกคนต่างซ่อนมีดไว้ข้างหลังตัวเองหมดจึงยังไม่รู้อะไรเป็นอะไร
นี่ ซ่อนมีดไว้ข้างหลังตัวเองหมดนะ ไม่รู้คุณผู้กองจะซ่อนไว้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้แซว
ค่ะแล้วก็มีการถามถึงเรื่องกรณีที่ไม่กี่วันมานี้มีการนัดทานข้าวกับพรรคเล็กกันนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่ากรณีที่มีพรรคเล็กนัดทานข้าวแล้วก็พูดคุยกับทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็กล่าวว่าตนเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะแต่ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์อย่าลืมว่า 3-4 ปีที่ผ่านมาตนเป็นคนดีลเรื่องพวกนี้ฉะนั้นคิดว่ารู้ดีมากกว่าใครมากกว่าคนที่พยายามเสนอตัวเป็นกลางในการเคลียร์เรื่องนี้ค่ะ แล้วก็มีการถามอีกนะคะว่าการที่ทางด้านของนายสุชาติพูดถึงเรื่องกล้วยในวงรับประทานอาหารกับพรรคเล็กเหมือนจะเป็นการเหน็บไปถึงใครหรือไม่ร้อยธรรมนัสค่ะก็หัวเราะนะคะแล้วก็พร้อมกับตอบว่า ผมว่ารัฐมนตรีเฮงต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะมันไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ
เห็นก็คือคุณสุชาตินั่นเอง
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกนะคะว่ากรณีของพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้จะเป็นหนังม้วนใหญ่ที่ล้มรัฐบาลได้ร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบว่าช่วงปิดสมัยประชุมสภาเราไม่รู้ว่าแต่ละพรรคไปหารืออะไรกันบ้างแต่ถ้าเปิดประชุมสภาในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ก็จะรู้ไม่มีความลับตอนนี้ยังไม่รู้เพราะแต่ละพรรคซ่อน เอาไว้นะคะเขาบอกว่าแต่ละพรรคเนี่ยซ่อนความไม่ดีเอาไว้ อะไรนะแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีการแจกกล้วยสะพัดในสภาหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสตอบว่า ยังไม่รู้ว่าประเด็นการอภิปรายจะมีประเด็นอะไรและใครจะโดนอภิปรายบ้างต้องมาคอยดูกันส่วนพรรคเศรษฐกิจไทยเชื่อว่าเราอยู่ข้างประชาชนนะคะยืนยันว่าเราอยู่ข้างประชาชนผู้สื่อข่าวถามคุณธรรมนัสอีกค่ะว่า มือที่มองไม่เห็นในช่วงปิดสภาหมายถึงคนในรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ร้อยเอกธรรมนัสค่ะก็ตอบว่าหมายความว่าแต่ละพรรคก็มีของดีของตัวเองมีมือดีของตัวเองตอนนี้เรามองไม่เห็นเพราะสภาปิดทุกคนแอบไปคุยกันเองในแต่ละพรรคถึงเวลาเปิดสภามาก็เจอกันสสก็เป็นพี่น้องกันไม่มีความลับอยู่แล้วค่ะส่วนพรรคเศรษฐกิจไทยจะเสนอหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่นั้นร้อยเอกธรรมนัสตอบว่า ยืนยันเหมือนเดิมว่าต้องเป็นคนที่เคมีตรงกับพรรคตรงกับแนวคิดเศรษฐกิจไทยที่สำคัญต้องแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องความเดือดร้อนของประชาชน ผู้สื่อข่าวถามย้ำค่ะจะเป็นชื่อของพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาจะมาเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่นะ ทางด้านของคุณธรรมนัสก็ยืนยันนะคะว่าต้องแก้ปัญหาสถานการณ์บ้านเมืองที่มีวิกฤตในขณะนี้โดยคนที่จะมาเป็นแคนดิเดตต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้ถึงเวลา มาเองนะเราต้องหาคนที่มีความรู้ความสามารถคือไม่ได้ปฏิเสธนะคะคุณผู้ชมไม่ได้บอกว่าไม่ใช่นะอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่าผู้บอกว่ายืนยันว่าต้องแก้ไขสถานการณ์บ้านเมืองได้คนจะมาเนี่ยต้องแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้นะคะ
ครับ
ท้ายสุดผู้สื่อข่าวถามมีคำถามว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ใช่หรือไม่ ทางร้อยเอกธรรมนัสค่ะก็บอกว่าขอไม่วิจารณ์แล้วก็เมื่อถามต่อไปว่าเมื่อเปิดสภามาแล้วจะเกิดการผิดขั้วเปลี่ยนข้างทางการเมืองหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสตอบว่าไม่มีอะไรแน่นอนไม่งั้นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคงไม่พูด
ครับ
ให้ข้อมูลเยอะอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ก็วันนี้คือประเด็นใหญ่ๆ 2-3 ประเด็นที่ คุณปุณาอ่านมานะครับท่านผู้ฟังก็คือก็เราตั้งใจให้ฟัง ดูนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูนะครับ แต่อย่างนี้โดยสรุปแล้วนะครับโดยสรุปแล้วนะครับ ก็คือผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ย นะแสดงว่าย่อมคิดอยู่เหมือนกันหรือได้ยินได้ฟังมา ถึงข้อเสนอนายกนอกบัญชี คือนายกคนนอกที่เราเรียกกันนะฮะ
ค่ะ
โดยใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 วรรค 2นะนั่นคือนักข่าวก็ถามนะเอ๊ะถ้าใช้ 272 วรรค 2 แสดงว่านายกลุงตู่ต้องหลุดไปแล้ว นะ คือผู้กองก็บอกว่ามันก็ยังไม่รู้เพราะยังอภิปรายยังไม่รู้เลยว่าจะยื่นกันเมื่อไหร่ อะไรประมาณนี้แหละครับ คือ272วรรค2จะเกิดขึ้นได้ท่านผู้ชม คือลุงตู่ต้องไปก่อน ต้องหลุดเก้าอี้ตอนอภิปรายหรือตอนอะไรสักอย่างตอนเร็วๆนี้
อืม
ถ้าจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
และจะเป็นไปตามแผนหรือความอยากของคนบางกลุ่มที่อยากให้ลุงป้อมขึ้นมาเป็นนายก 6-7 เดือน 8 เดือนเนี่ย แล้วมายุบสภาต้นปีหน้า นี่แผนการซีนารีโอที่เขาคิดกันเอาไว้ นะแต่ผู้กองสำคัญคือได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแล้ว
อืม
มันบอกคือท่านก็บอกว่าเป็นไปได้
อืม
ถ้าจะใช้มาตรานี้แต่ต้องเกิดเงื่อนไขซะก่อนอะไรประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ สำคัญก็บอกว่าตอนนี้ต้องพูดว่ามือที่มองไม่เห็นมันเยอะ
อืม
นี่นะฮะ คือ ศึกอภิปรายนะครับ ศึกอภิปรายที่รัฐบาลนี่มั่นใจว่านะฟังมาว่าเขามั่นใจว่าเสียงจะพอคุณปูนา
อืม
เพราะเราพูดเสมอท่านผู้ชมครับ อภิปรายล้มลุงตู่ได้นี่ต้องใช้เสียง ไม่ไว้วางใจเกิน กึ่งหนึ่ง ไม่ใช่เสียงไว้วางใจนะเสียงไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่ง
อืม
พรรคฝ่ายค้านนี้ตอนนี้มีอยู่208เสียง บวกกับของธรรมนัสพรหมเผ่าอีก17เป็น225เกินกึ่งหนึ่งเราพูดแล้วพูดอีกคุณพนา ต้องไปถึงนวลประมาณ248นะ248ประมาณนั้นแหละนะ ก็ขาดอยู่อีกตั้ง200เท่าไหร่ทั้งหมด200ตอนนี้สภามีอยู่475เอา2หาร เอา238เกินกึ่งหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
ขาดอยู่อีกตั้งประมาณ10เสียงอ่ะคือ บวกของผู้กองแล้วนะครับ17เสียงเนี่ยพรรคเพื่อไทยอ่ะนะ
ค่ะ
ฝ่ายค้านนู่นนี่นั่นเนี่ย208บวกกับผู้กอง17เป็น225ต้องไปหาเสียงอีกตั้ง10กว่าเสียง
อืม
ให้มันเกินครึ่งถึงจะล้มลุงตู่ได้
ค่ะ
นะฮะ แต่ปัจจุบันรัฐบาลมันลักลั่นอยู่อย่างนะคือต้องพูดตรงๆว่า คือลุงป้อมนี่พลเอกประวิตรนี่ ที่อยู่ในหัวของท่านนี่คิดอยู่ตลอดเวลานะ ว่าเสียงของผู้กองธรรมนัสนี่อยู่ในซีกรัฐบาล
ค่ะ
แต่กลุ่มของพลเอกประยุทธ์นี่ เวลาเขาคิดนี่เขาจะไม่นับ17เสียงนี้นะ
อืม
เพราะเขาถือว่า17เสียงนี้มันไม่แน่นอน
ค่ะ
เทไปข้างไหนก็ได้ มาช่วยรัฐบาลก็ได้ไปทางเพื่อไทยก็ได้
อืม
เขาเลยต้องเดินไปทางพรรคเล็กพรรคน้อย นะครับ
ค่ะ
คุณผู้กองก็บอกว่านี่แหละครับตอนนี้มองมือที่มองไม่เห็นมันเยอะ สภายังไม่เปิด ก็ยังไม่รู้แล้วก็เดี๋ยวสภาเปิดก็จะรู้เพราะตอนนี้ทุกคนต่างซ่อนมีด อันนี้มันสะท้อนภาวะการเมืองตอนนี้นะครับ ซ่อนมีดเอาไว้ข้างหลังนะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็ไปเนี่ยไป พาดพิงถึงคุณเฮง คุณสุชาติชมกลิ่นนะ
ที่ ใช่ค่ะที่ประมาณวันที่
คล้ายๆว่า
18 เมษายนมีการนัดทานข้าวกับพรรคเล็กนั่นแหละ
เขานัดกินข้าวกันเมื่อวันที่เท่าไหร่27
27ค่ะ27 ขออภัย27
กินข้าว 27นะฮะ
เมษายน
แล้วก็ตอนแรกนี่ พรรคเล็กเขาจะไปเจอลุงป้อม พรรคเล็กก็มีงอนลุงป้อม พอลุงป้อมไม่เจอ เขาก็นี่แหละให้คุณสุชาติชมกลิ่นมา เป็นเจ้าภาพนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการงอนลุงป้อมกันนิดหน่อยแต่คุณสุชาติก็ไปชี้แจงว่าโน่นนี่นั่นนะ แล้วก็นี่แหละครับผู้สื่อข่าวก็ถาม นะ
ถามเหมือนกันว่าเป็นไงมาคุยกันในเรื่องของการให้ขอให้มีการโหวตหนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือไม่นะคะทางด้านของคุณสุชาติค่ะก็ตอบว่าเขาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วยกมือให้เราทุกครั้งอยู่แล้วซึ่งชัดเจนอยู่ไม่มีอะไรค่ะ
อันนี้สุชาติพูดใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบไปทานข้าวกับพรรคเล็กผู้สื่อข่าวก็อยากรู้ไงว่ามีการคุยแบบขอให้พรรคเล็กนะช่วยโหวตสนับสนุนนายกในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ซึ่งคุณสุชาติก็บอกว่าคือพรรคเล็กเนี่ยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วยกมือให้เราทุกครั้งอยู่แล้วซึ่งชัดเจนอยู่นะคะว่าไม่มีอะไรส่วนผู้สื่อข่าวก็มีการถามอีกนะคะบอกว่าการที่กินข้าวเนี่ยมีการดิวเรื่องอะไรกันหรือไม่นะคะคุณสุชาติก็ตอบว่าพรรคเล็กมาประชุมกันก็อยู่ใกล้แล้วก็ว่างพร้อมกันกับพรรคเล็กว่างพอดีอย่างวันนี้เขาอย่างวันนี้ถ้าเกิดเขาไม่ว่างก็จะไม่ได้มาเจอกันทั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าพรรคเล็กเนี่ยก็มานั่งกินกาแฟที่กระทรวงแรงงานเป็นประจำอยู่แล้วประมาณนั้นนะคะ
อืม
เมื่อถามย้ำว่าไม่มีการดีลเรื่องแจกกล้วยหรือว่าเรียกราคากันใช่หรือไม่โอ้ผู้สื่อข่าวถามแบบตรงๆเลยนะคะคุณสุชาติค่ะก็ตอบว่าไม่มีเราต้องให้เกียรติสสซึ่งกันและกันเราอยู่กันแบบครอบครัวแล้วก็คบกันมานานหรือว่าใครเป็นใครคิดว่าการเจอการคุยกันบ้างเป็นการกระชับความสัมพันธ์แล้วก็ต้องยอมรับว่าหากแบบว่าระยะห่างเยอะก็จะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรหรือว่ามีใครเนี่ยไปให้ข้อมูลผิดๆถูกๆหรือไม่นะคะ
ครับ
คุณสุชาติยังบอกอีกนะคะว่า ถ้าถามว่าตนเป็นคนประสานงานกับพรรคเล็กหรือไม่ต้องยอมรับนะคะว่ากับพรรคเล็กเนี่ยสนิทกันที่ผ่านมาทำไมไม่ได้คุยก็เพราะว่าไม่ได้มีหน้าที่ประสานงานตั้งแต่แรกการที่ได้คุยกันก็เป็นลักษณะของสัจจะลูกผู้ชายไม่ได้มีอะไรอ้อมค้อมแล้วก็บอกว่าผมไม่มีกล้วยและผมไม่ได้มีส่วนกล้วยนะคะ คราวนี้ก็มีการถามคุณสุชาติอีกนะคะว่ากรณีที่กลุ่มพรรคเล็กเนี่ยไม่ได้เข้าพบกับทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เพื่อรดน้ำขอพรเนื่องในงานเทศกาลสงกรานต์เนี่ยคุณสุชาติก็บอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยไม่ได้นัดแต่พอพักเล็กกินข้าวเสร็จก็อยากจะไปหาแต่จังหวะไม่ทันจึงทำให้มีปัญหาเพราะพลเอกประวิตรเองก็มีนัดหลายนัดค่ะผู้สื่อข่าวถามปิดท้ายนะคะในเรื่องของการเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัครสส จะมีภาคอื่นเพิ่มอีกหรือไม่คุณสุชาติค่ะตอบว่าภาคตะวันออกเปิดตัวเกือบหมดแล้วจากนี้จะมีภาคกลางภาคตะวันตกอีกแล้วก็คาดว่าจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทุกสัปดาห์ต้องยอมรับว่าจุดขายพรรคพลังประชารัฐมีไม่น้อยนะแล้วก็ทำมาเยอะแล้วก็ทำในนามรัฐบาลด้วย
ครับก็คือโดยสรุปคือตอนนี้เนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่นเสี่ยเฮงคนนี้แหละครับรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและก็เป็นผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐด้วยท่านผู้ชม ก็เป็นมือประสานให้กับท่านนายกลุงตู่ เนี่ยคุณสุชาตินะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มคนที่ดูแลพรรคเล็ก นะฮะก็คือผู้กอง แต่มันเกิดอุบัติเหตุตอนกันยาธมินปี64นะ
ใช่ เป็นกันยาทมิฬเลยใช่ไหมคะ
เป็นกันยาธมินไงแกล้มลุงตู่ไงนี่จะเกิดมิถุนาธมินกรกฎาธมินหรือเปล่าเนี่ยรอลุ้นกันอยู่ตอนนี้แหละ
ค่ะ
ตอนนี้คุณสุชาติก็เข้ามาดูไง แล้วโดยสรุปคือคุณธรรมนัสกับคุณสุชาติก็ไป เขาเรียกว่าคนละดวงคนละดาวกันนะสร้างดาวกันคนละดวงคนละขั้วกันนะประมาณนั้นแหละครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่27คุณสุชาติก็เลยเป็น พอไม่ได้พบลุงป้อมพรรคเล็กก็ให้คุณสุชาติมาเป็นเจ้าภาพ นะแต่คุณ แล้วก็จนนั่นแหละคุณผู้กองก็ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ที่พาดพิงไปถึงเสี่ยเฮงนะครับ จริงๆฝ่ายค้านนี่เมื่อไปวันก่อนที่เก้าอี้เมื่อกี้นั่งกันเมื่อกี้ เขาไปกันในนามกลุ่ม16คือฝ่ายค้านพรรคเล็กๆเนี่ยคุณปูนา นำโดยคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลที่นั่งหัวโต๊ะ ดูรูปไปทีนะ
ภาพที่3 คนใช่ไหมคะ
ที่นั่ง3คนเนี่ยคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลนี่หัวหน้าพรรคประชาธรรมไทยนี่ซึ่งยุบพรรคไปแล้วนะมาอยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วนี่ รูปเมื่อกี้นี่นะผมขาวอ่ะ
เนี่ย นี่
นี่นะ คือเขายุบพรรคแล้วนะเลิกพรรค แล้วก็มาอยู่พรรคพลังประชารัฐ แต่ ก็ยังพยายามรวบรวมไพร่พล มาตั้งกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม16ที่เขาเรียกว่ากลุ่ม16เทียมอ่ะจริงๆอยู่มีไม่ถึง16คนหรอก
ค่ะ
นี่นะไปวันนั้นก็ไม่ถึง16คนไม่ถึง10คนด้วยซ้ำไป ประมาณนี้แหละ นวลนี่นั่นนะครับ ก็พยายามที่จะเคลื่อนไหวนวลนี่นั่นนะครับ แล้วก็พยายามรวบรวมเสียงพรรคเล็กๆพรรคเล็กๆเองบางพรรคก็มีความเป็นตัวของตัวเอง อย่างหมอระวีมัชฌมาดลหนึ่งเสียงพรรคพลังธรรมใหม่ไม่ไปนะ เขาก็ไม่ไป บางพรรคไปก็ด้วยอยากรู้อยากเห็นเท่านั้นแหละ แต่บางพรรคก็ไปเพื่อมีวัตถุประสงค์บางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ
นะจะไปกินกล้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่อีกงานที่น่าสนใจดูในภาพที่เพิ่งส่งไปคุณไทย ที่น้องก็ทำมาเมื่อกี้ อันนี้ เห็นไหมพี่เชษก็ไปอีกก็จะว่าเป็นงานเมื่อคืน นะ อันนี้ไปเจอกันที่ร้าน The Corner ร้านของนักการเมืองคนหนึ่งแถวสุขุมวิท นอกจากมีพรรคเล็กๆแล้วนะครับคุณพิเชษแล้ว เราจะเห็นจะมีคุณโจ้อยู่ด้วยเห็นไหม
อืม
ยุทธพงศ์จรัสเสถียรเนี่ยขวามือที่ คนที่สองนะแล้วก็ซ้ายมือคนที่สอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย จำได้ไหมสสโคราช เลขาธิการพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
อันนี้ก็มีงานไปงานก็คือการหารือทางการเมือง บางสิ่งบางอย่าง นะจะหารือเรื่องอะไรก็หลายเรื่องนะก็ขี้เกียจมาเล่าสู่กันฟัง
อืม
ประมาณนี้เขาก็มีความเคลื่อนไหวกันนักการเมืองก็มีเป็นแบบนี้แหละครับ แต่รวมความแล้วนะครับ นะก็เป็นประเด็นที่ คิดว่ารัฐบาลลุงตู่น่าจะฝ่าไปได้อภิปรายรอบนี้ เพราะว่าเปิดสภาวันที่1 มิถุนายนนี่ศึกแรกที่จะเจอกัน เป็นศึกแรกก็คืออภิปรายงบประมาณรายจ่าย 2566 3 กว่า 3.2 ล้านล้านโดยประมาณนะคุณปูนา
ค่ะ
อันนี้แหละครับ ก็ยังไม่มีอะไรแต่ว่าธรรมนัสเปิดปากสำคัญกว่า
อืม
คือแสดงว่าพร้อมที่จะดันลุงป้อมให้เป็นนายกมาตรา
272
272 แล้วก็มีวรรคสองด้วยนะครับก็คือเป็นนายกนอกบัญชี
ค่ะ อืม
เอาวันนี้ครับมีของดีมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะฮะเป็นน้ำมัลเบอรี่ครับผมนี่โอ้โหน้ำมัลเบอรี่นะฮะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นน้ำมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนแท้ 100% นะครับและรับประกันคุณภาพนะฮะเพราะว่าผ่านการพาสเจอร์ไรส์มาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งมัลเบอรี่เนี่ยนะฮะโอ้โหสรรพคุณเยอะแยะมากมายช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยที่สำคัญวิตามินซีสูงมากๆเลยนะครับคุณภาพครับเต็มขวดอย่างแน่นอนครับผมนะฮะอ้าวนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อว่าเฮ้ยรสชาติมันจะสดชื่นจริงหรือเปล่ารสชาติมันจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ฮะมาชิมให้ดูกันแบบสดๆเลยครับผมนี่นะฮะโอ้โหรินใส่น้ำแข็งแบบนี้นะสดชื่นชื่นใจช่วงนี้หน้าร้อนฮะกินเย็นๆแบบนี้โอ้โหรับประกันชื่นใจแน่นอนครับ อร่อยจริงครับบอกได้เลยกลิ่นมัลเบอรี่ลูกหม่อนเต็ม 100% นะฮะโอ้โหขออีกสักจิบหนึ่งแล้วกันฮะ สดชื่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับน้ำมัลเบอรี่ 500 มิลลิลิตรโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 2 ขวดในราคาเพียง 339 บาทจากปกติราคา 340 บาทแถมส่งฟรีไปเลย